สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์คือเรือที่ต่อจากไม้ตะเคียนทองทั้งลำ จัดลำดับอยู่ในประเภทเรือพระที่นั่งทรง ประเภทเรือพระที่นั่งกิ่ง มีฐานะและชั้นยศเป็นเรือพระที่นั่งเอก และมีฐานันดรศักดิ์สูงกว่าเรือพระราชพิธีทุกลำ ลำเดิมสร้างขึ้นในรัชกาลของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ชื่อแรกเริ่มคือเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลำปัจจุบัน มีพลเรือตรีพญาราชสงคราม หรือกรหงสกุล เป็นผู้รับหน้าที่นาวาสถาปนิกผู้ควบคุมการต่อเรือพระที่นั่งด้วยฝีมือเชิงช่างอย่างไทยโบราณ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สร้างในรัชกาลของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และแล้วเสร็จในรัชกาลของสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ขนาดลำเรือกว้าง สามเมตร สิบห้าเซนติเมตร ยาว สี่สิบหกเมตร สิบห้าเซนติเมตร กินน้ำลึก หกสิบแปดเซนติเมตร น้ำหนัก สิบห้าจุดหก ตัน ท้องเรือภายในทาสีแดงและท้องเรือภายนอกทาสีดำ กำลังพลประจำเรือประกอบด้วย นายเรือสองนาย นายท้ายสองนาย ฝีพายห้าสิบนาย สัญญาณหนึ่งนาย นักสราชหรือธงท้ายหนึ่งนาย ขานยาวหนึ่งนาย ถือฉัตรเจ็ดนาย เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลงน้ำเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ แรมแปดค่ำเดือนสิบสอง ปีกุล เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ขนเรือเป็นรูปหงส์ซึ่งเป็นพาหนะของพระพรหมซึ่งเป็นหนึ่งในพระตรีมูรติ โดยสร้างตามคติความเชื่อตามศาสนาพราหมณ์ฮินดู ว่าองค์พระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพที่อวตารลงมาอย่างโลกมนุษย์ การปรับปรุงบูรณะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ผลของสงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆแก่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และได้รับการซ่อมแซมเพียงเล็กน้อย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้รับการซ่อมแซมครั้งใหญ่โดยทำตัวเรือพระที่นั่งใหม่ทั้งหมด โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และซ่อมแซมทำลวดลายเรือและเครื่องหมายตกแต่งประกอบเรือ โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และแล้วเสร็จในวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และหลังจากนั้นการซ่อมแซมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นการซ่อมแซมเพียงเล็กน้อยแค่บางส่วน เช่น เปลี่ยนไม้ตัวเรือที่ได้รับความชำรุดเนื่องจากระยะเวลา เปลี่ยนชิ้นไม้ลวดลายจำหลักบางส่วน และปิดทองร่องกระจก เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลำปัจจุบันได้มีการเข้าถวายงานในหลายวโรกาส และครั้งแรกสุดที่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ได้รับการถวายงานคือ การประกอบพิธีลงน้ำในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลที่หก ในวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ และได้รับการถวายงานเรื่อยมาจนถึงในรัชกาลปัจจุบัน
คลิปหน้าผมจะมาเล่าประวัติเรือพระที่นั่งลำไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ